ลองจินตนาการตามนะ สมมุติว่ามีห้องอยู่สองห้อง มีผนังกั้นอยู่ คนที่ทำร้ายคุณดูถูกคุณนอกใจคุณน่ะ เขาอยู่อีกห้องหนึ่ง และคุณน่ะอยู่อีกห้องหนึ่ง ตาของคุณน่ะ มองไม่เห็นพวกเขาเลย แต่คุณก็ยังเอาสมอง เอาจินตนาการของคุณน่ะ คิดข้ามห้องไป ป่านเนี้ยเขานั่งนินทาเราอยู่แน่เลย ป่านเนี้ยเขาหัวเราะเยาะเราอยู่แน่เลย ป่านเนี้ยเขาทั้งสองคนน่ะคงมีความสุขกัน สมองของคุณน่ะมัวแต่ไปคิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาถึงเรื่องของเขา โดยที่ตาของคุณน่ะไม่ได้เห็นอะไรที่อยู่ภายในห้องนี้เลย จริงไหม ในห้องเนี้ยมีต้นไม้ที่สวยงาม มีน้องหมาน้องแมวที่คุณเลี้ยงไว้ น้องแมวอ่ะก็คอยร้องเมียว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 ปลอบใจคุณ แต่คุณอ่ะก็ไม่เห็นเขาเลย บนโต๊ะอาหารน่ะมีอาหารแสนอร่อย มีกาแฟที่หอมกรุ่นน่ะ แต่คุณน่ะก็ไม่เห็นมันเลย หยุดคิดถึงพวกเขาได้แล้ว กลับมารักตัวเองได้แล้ว โอบกอดตัวคุณเองด้วยความรักความปรารถนาดี เพราะคนคนนี้แหละคือคนที่รักคุณมากที่สุด